สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สองเดือนจ้ำม่ำขึ้นทุกวันส่องความน่ารัก น้องอเล็ก ลูกชายบุ๋มปนัดดา วัยสองเดือน น่ารักจ้ำม่ำมาก ส่องความน่ารัก น้องอเล็ก ลูกชายบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี วัยสองเดือน น่ารักจ้ำม่ำมาก คุณแม่เพิ่งพาไปโกนผมไฟมา เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่บรรดาพี่ป้าน้าอา เทใจให้เต็มๆสำหรับบุ๋มปนัดดาคลอดลูกชายน้องอเล็กในวัย สี่สิบหก ปี และต้องบอกเลยว่าขณะนี้ทางด้านบุ๋มปนัดดาพาลูกชายน้องอเล็กกลับบ้านแล้ว มีเหล่าบรรดาพี่สาวทั้งสี่คนมาช่วยกันเลี้ยงน้องชายคนสุดท้องของบ้าน ล่าสุดทางด้านเจ้าของสบู่เบนเน็ตรับขวัญลูกชายบุ๋มปนัดดาหนึ่งล้านบาท โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านบุ๋มปนัดดาเป็นพรีเซนเตอร์ของสบู่เบนเน็ตมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง หลายปีกับสโลแกนคุ้นหู อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี เรียกได้ว่าทุ่มรับขวัญจัดเต็มให้กับพรีเซนเตอร์คนพิเศษเลยจ้า ล่าสุดทางด้านบุ๋มปนัดดาได้ออกมาโพสต์ภาพลูกชายน้องอเล็กวัยสองเดือน หลังจากที่บุ๋มปนัดดาพาน้องอเล็กโกนผมไฟ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องอเล็กสองเดือนพอดีกำลังอยู่ในวัยตัวฟูน่ารักจ้ำม่ำมากๆเลยทีเดียว อีกทั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านบุ๋มปนัดดาได้ออกมาโพสต์รูปภาพลูกชาย น้องอเล็กนอนอยู่บนแขนตอนตีสี่พร้อมแคปชั่นแอบแกล้งตัวเองเอาไว้ว่าจะมาสวีทกับแม่ตอนตีสี่ไม่ได้ แฮชแท็ก อเล็ก แฮชแท็ก อเล็ก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ